สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ เช้านี้เราอยู่ที่โรงครัวลุงอู๊ดค่ะ เราปักหมุดอยู่ที่อบต.เจ้าท่าค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ สวัสดีตอนเช้านะคะ ลูกเพจทุกท่านเลยค่ะ เช้าวันจันทร์แบบนี้ อากาศกำลังดีค่ะ ไม่หนาวไม่ร้อน สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจทุกท่านนะคะ เช้านี้เราอยู่ที่โรงครัวลุงอู๊ด ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ เช้านี้เป็นเช้าที่ห้าแล้วค่ะ สำหรับ การปักถิ่นฐานอยู่ที่กาฬสินธุ์ บรรยากาศโรงครัวตอนเช้าค่ะ คึกคักเหมือนเดิม เช้านี้เมนูพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ หอมหอมค่ะ เราเจอ พี่ๆค่ะ คุณครูจากศูนย์เด็กเล็ก แล้วก็พี่ๆจากอบต.เจ้าท่าค่ะ มาช่วยแพ็คข้าวแพ็คของ วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วค่ะ มากันเหมือนเดิม มากันเหมือนเดิมเลย พี่ๆจิตอาสานะคะ จากหลายๆที่นะคะ ก็มาช่วย <laughs> สวัสดีค่ะข้าวกี่รอบแล้วคะวันนี้
รอบเดียวยังไม่หมดเลย
รอบเดียว อ๋อ นี่รอบแรก เมื่อวานนี้กี่กว่า
เมื่อวานนี้หกพันกว่า กว่าเท่าไหร่ไม่รู้นะ
ถามให้หน่อย จะไปเดี๋ยวต้องเอาไปสรุปยอดให้หกพันกว่า
ได้จ้า
อุ้ยเสียงแตก
ได้เดี๋ยวพี่ถามนะ
ได้ค่ะ อันนี้เป็นรอบแรก ตักข้าวกันอย่างขมักเขม้นค่ะ ทำกันมือเป็นระวิงเลยค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ดูจากด้านบน จะมีเป็นเซตเลยค่ะวางกล่องเสร็จแล้วปุ๊บจะมีโซนตักข้าวค่ะพี่ๆตักข้าวกันตักข้าวเสร็จปุ๊บ พี่ๆก็เกลี่ยข้าวในกล่องวางไข่ วางไข่เสร็จปุ๊บจะมีเซตที่เขาตักกลับ มาใส่ตักกลับเสร็จปุ๊บวางช้อนปิดกล่องค่ะปิดกล่องเสร็จปุ๊บเอาไปแพ็คไว้ฝั่งด้านหนูเลย ทำแบบนี้ค่ะกันทุกวัน ทำแบบเป็นผู้เชี่ยวชาญเลยทีเดียวเชียว กับข้าววันนี้เป็น มื้อเอ่อเมนูแรกจะเป็นพริกแกงไก่ใส่หน่อไม้ ค่ะจากมุมนี้นะคะก็จะเป็นการตักข้าวแพ็คอาหารแล้วก็ส่วนมุมด้านหลังค่ะ จะมีพี่ๆค่ะ พี่ๆใช้รถทหารมา ทยอยค่ะเอาข้าว ไปให้ชาวบ้านค่ะ รถยกสูงแบบนี้ก็ จะ ลุยน้ำได้ดีค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ เออ นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้ พี่ๆทหารก็มาตั้งแต่วันแรกๆเลยเหมือนกัน อันนี้ก็คือจะเป็น ยกเข้าไปให้ชาวบ้านค่ะพี่ในหมู่บ้าน พี่ๆเขาก็กินนอนกันที่นี่เลยเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะท่านใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ บรรยากาศค่ะ ตอนเช้า ที่โรงครัวลุงอู๊ดค่ะ ที่กาฬสินธุ์ <laughs> อันนี้เป็น <laughs> เด็ดใบมะกรูดนะคะที่ได้มาจากชาวบ้านค่ะ ไปเอามาเมื่อวานนี้ค่ะ
ใช่ครับ
หนาวไหมคะพี่เมื่อเช้านี้ตอนอาบน้ำหนาวกันไหม
โอ้ไม่หนาวครับสั่น
สั่นเลย <laughs>
ผมใช้คำว่าสั่นเลยครับ
อากาศกำลังดีค่ะเขาบอกว่าช่วง เดือนพฤศจิกาแต่ว่า น่าจะประมาณต้นเดือนแล้วน่าจะยังอยู่ที่นี่อยู่
ใช่ครับ
อุณหภูมิมันจะลดค่ะ แล้วก็อาบแบบอบแห้งกัน <laughs>
มีใบ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจนะคะ ที่เข้ามารับชมใหม่ทุกท่านนะคะ ค่ะ อันนี้พี่ๆเขาก็เตรียมใบมะกรูดค่ะสำหรับ
หมดย่างหมดแล้วจะได้ไปเอาใหม่
ทำ
โอ้โหจะไปเอาใหม่แล้วเหรอ
<laughs> สำหรับทำกับข้าวค่ะวันนี้
ใจเย็น เย็นได้เช้าเช้านี่แหละ
อืม
อ๋อ
ไม่ทัน
ฮะ
ค่ะ <laughs>
ไม่เป็นไรเหลืออีกประมาณสามสี่ต้น
ได้มาจากชาวบ้านเมื่อวานนี้เลยค่ะใบมะกรูดชาวบ้านบอกว่า คุณลุงคุณป้าบอกว่าถ้าเกิดหมดแล้วก็มาเอาใหม่นะคะ ที่ไหนของกาฬสินธุ์คะ อ่าอยู่อำเภอ กำมะลาไสยค่ะอยู่ที่อบต.เจ้าท่าค่ะ อำเภอกำมะลาไสย อำเภอกำมะลาไสยค่ะ อยู่ที่อบต.เจ้าท่าค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีลูกเพจทุกท่านนะคะ เช้าเช้านี้ค่ะที่โรงครัวลุงอู๊ดค่ะ กินเนาะ
เคยกินเปล่าข้าวกับยำไข่อ่ะ
เคยจ้า
เออ
ข้าวยำไข่ใส่ซอสใช่ไหม
ใช่
อร่อย
เอาเปล่า
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหนูไปเอาเองครับสวัสดีค่ะ ชาวบ้านที่นี่น่ารักนะคะแล้วก็พี่ๆเพชรเกษมก็น่ารักเขาจะถามเราตลอดว่ากินข้าวหรือยังกินข้าวหรือยังคะทุกวันทุกเช้าทุกครั้งที่เจอหน้ากันทั้งวันเลย อันนี้ก็เป็นช่วง พักค่ะรอข้าวขึ้น รอข้าวขึ้นเพื่อแพ็ค ข้าวขึ้นนะคะรอบนึงตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณพันกล่องแล้วเช้านี้ เรามาดูกันว่า วันนี้ วันนี้คุณครูกับพี่ๆมีอะไรมา เมนูแปลกใหม่ <laughs> อ่า เมนูเพิ่มเติมนะคะปลาปลาทอดปลาย่าง ปลาบึกอ๋อวันนี้มีปลาบึก กับปลาร้าบอง อ๋อ ปลาร้าบอง ค่ะ อ่ามีขนุนด้วยค่ะวันนี้ <laughs> อืม หอมเลยค่ะ น้ำท่วมหลายอำเภอค่ะ ที่กำมะลาไสยค่ะท่วมเอ่อใน แจ้งจมค่ะเป็นหมู่บ้าน คลองชัยก็ท่วมนะคะ ติดกันเป็นเกาะเลยเพราะว่า เขาจะไม่ได้ท่วมทั้ง อำเภอค่ะแต่ว่าเขาจะท่วมเป็นหลายหมู่บ้านค่ะเพราะว่า พนังลำชีอะค่ะตรงนั้นที่แตกออกมาก็คือน้ำก็คือทะลักเข้ามาในหมู่บ้านเลย และน้ำก็ระบายได้ช้าค่ะน้ำก็เลยยังเป็นท่วมขังอยู่ค่ะ ตอนนี้น้ำก็ยังท่วมขังอยู่หลายหมู่บ้านนะคะเพราะว่ายังอย่างเอ่อ ตรง เจ้าท่าค่ะเข้าไปทางวัด ระหว่างน้ำระบายน้ำก็ยังท่วมอยู่นะคะ หน้าอบต.เองนี่ก็ยังท่วมอยู่ตรงอนามัย รถ รถเล็กก็คือยังไม่สามารถสัญจรได้นะคะได้แค่รถยกสูง เข้ามาวันแรกก็คือท่วมเท่าไหนตอนนี้ก็ยังอยู่เท่าเดิมค่ะตรงหน้าอบต.ลดลงนิดหน่อยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำยังระบายไม่ค่อยได้ก็เลยยังต้องท่วมอยู่
เอาอ่ะ
ฮะ
เอาแบบนี้เหรอ
หนูเพิ่งแปรงฟันเสร็จ ถ้ากินข้าวตอนนี้มันก็ขม
อืมไม่ขมเพิ่งเพิ่งแปลงเหมือนกัน
พี่แปรงก่อนหนูไง
ไม่เกี่ยวอ่ะ ผมก็หิวเลือกเอา เอาว่าเราทำให้ เฝ้าข้าวใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหมคะเมื่อวาน
โคตรอร่อยเลย
ก็อร่อยเลย
ไม่ได้ไปเที่ยวจริงๆไปกับลุงโอ้โหไปกับพระมหาแต่เจอที่เที่ยวแล้วไม่ได้อยู่
รีแลก มาแล้วโบโบ ตอนนี้ค่ะระหว่างรอข้าวขึ้นนะคะ ก็จะเป็นช่วงได้พักทานข้าวได้พักนั่งพักแขนพักขาของพี่ๆที่โรงครัวเพชรเกษมแล้วก็พี่ๆคุณครูที่ศูนย์เด็กเล็กพี่ๆที่มาช่วยงานค่ะ ที่นี่ มาเป็นจิตอาสาค่ะ มากันทุกวันเลยวันนี้เข้าวันที่ห้าแล้วก็ ยังมากัน ทั้งที่บ้านตัวเองก็ยังน้ำท่วมนะคะแต่ก็มีจิตอาสาเนาะอยากช่วยชาวบ้านช่วยคนในหมู่บ้านน่ารักมากๆค่ะ อันนี้ก็ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กินข้าวกันน่าอร่อยเชียว อ่า <laughs> ปลาร้าบองหอมหอมค่ะ อันนี้จะเป็นช่วงที่พี่ๆเขาได้พักแขนพักขานะคะพักทานข้าวเช้าเพราะว่ามากันแต่เช้าเลยค่ะมาช่วยกันตักข้าว
แบ่งกับพี่นี่
ข้าวหมดเหรอ
ข้าวไม่หมดมันเผ็ดมันกินไม่ได้
อ๋อ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่รอข้าวขึ้นค่ะ ฝั่ง พ่อครัวก็ยังทำกับข้าวค่ะ อยู่ ส่วนจะมี พี่ๆเขา ต้มไข่บ้าง รอข้าวบ้าง แล้วก็จะมีในส่วนของเด็ดใบมะกงเด็ดใบมะกรูดค่ะ เต็มไปหมดเลย หอมมากนะคะกับข้าว สดใหม่ทุกวัน หอมหอมทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีลูกเพจทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงครัวลุงอู๊ดค่ะ ที่ อบต.เจ้าท่าค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่อำเภอกำมะลาไสยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงพักเบรกค่ะ ของทุกที่ทุกฝั่ง ได้พักแขนพักขาค่ะ พักให้หายเหนื่อยเพื่อจะมา แพ็คข้าว ไปแจกชาวบ้านต่อ เช้าๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศที่นี่กำลังดีค่ะ ไม่ร้อนมาก แต่ว่าช่วงประมาณหกโมง มีอากาศแบบว่าเย็นๆนิดหน่อย เย็นๆนิดหน่อยแต่ว่า ก็พอทนไหวค่ะ <laughs> อากาศกำลังดี เอาหน่อไหม หนูกินเผ็ดได้สบายสบายพอ ครับ ใช่ค่ะ ตอนนี้คือหลายพื้นที่ค่ะ น้ำท่วมแล้วก็เป็นน้ำขัง เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบรรยากาศราวข้าวขึ้น งั้นยังไงเดี๋ยวขออนุญาตลง Live ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ